ที่สืบนครบาล อันนี้เรามีหมายจับเข้าใจปะ เดี๋ยวดูไว้คู่กันเลยนี่หมายจับของเราโอบนะ หมายจับที่เจ็ดหนึ่งสามครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะศาลอาญากรุงเทพใต้ ลงวันที่แปดเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ คนที่ออกเนี่ยเป็นพนักงานสอบสวนของสนยานนาวานะ ให้ออกหมายจับก็คือนายอลงกรณ์ นะ ร่วมกันลักทรัพย์ โดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไป ส่วนอันนี้ศาลอาญากรุงเทพได้เหมือนกัน หมายจับที่ เจ็ดหนึ่งห้าครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับลงวันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเหมือนกันยานนาวาเหมือนกันนะครับ ออกหมายจับนางสาวชนะ นะ
ไม่ใช่แล้วทำไมผมอยากรู้ว่าพี่ทำไมถึงถึงเป็นคนนี้ทั้งที่ผมไปอีกคน
อ่า อ่าเข้าใจคราวนี้รายละเอียดคดีอยู่ที่พนักงาน พี่เป็นชุดจับอย่างเดียวพี่จะไม่รู้รายละเอียดคดีฉะนั้นเราต้องไปถามพนักงานเรื่อง ข้อหาที่โดนก็คือร่วมกันลักทรัพย์โดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นจากการจับกุมอันนี้ตัวเราปะพนักงานปะอันนี้เลขบัตรประชาชนละ
แล้วคดีนี้มันทำร้ายเรา
ก็โอเคลักทรัพย์ แต่ก็ต้องไปคุยกับเขาเอาเอง คือตอนเนี้ย
แล้วมันมันมีแบบว่าที่แบบว่าพอจะช่วยผมได้ไหม
เบื้องเบื้องต้นนะ ฟังก่อนนี่เฮ้ย เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้คือว่าเราตกอยู่ในฐานะผู้ต้องหาเข้าใจปะข้อหาพี่แจ้งเข้าใจดีไหม
เข้าใจ
เออ จะเอาไปจริงไหมนะครับ
ผมถามว่าเอาไปจริงไหมมันก็เอาไปจริงพี่แต่มันผมรู้ว่ามันเห็นที่เขาบอกบอกผมว่ามันเยอะที่ที่สาวผมไปมาก่อนใช่ไหมแล้วเขา
ก็มีของยานนาวา
เขาบอกว่าผมอะเอาเยอะมากเลยผมก็เลยมองว่า ผมไม่ได้เอาเยอะอะไรขนาดนั้นคือ
ก็เอาที่เท่าที่ตำรวจเขาตรวจสอบเจอ ก็เข้าใจเราเดือดร้อนทำจริงอะไรเงี้ยแต่ว่า
แต่ลูกลูกผมไม่ชอบคือ
แต่ก็แต่ก็เข้าใจฉะนั้นแล้วทำมันมันว่าไปผิดแล้วมันก็ต้อง